ได้เวลาแล้วครับไปเดี๋ยวเราไปทานอาหารบนชั้น 52 บนหอคอยของพัทยาปาร์คนะครับเป็นอาหารแบบบุฟเฟ่ต์แล้วก็ชมวิว 360 องศาครับไป อ้าวตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปทานอาหารเย็นครับบน tower ชั้นที่
52นี่เลยค่ะ
นี่เลยนี่เลยครับในเห็นรูป tower ไหมมีรูป tower ข้างหลัง
มีค่ะ tower ข้างหลังด้วย
นี่ครับเราจะไปกินทานอาหารเย็นแบบบุฟเฟ่ต์แบบจัดเต็มวิว 360 องศาครับ
ตรงนี้ก็สวยแล้วเนี่ยค่ะยังไม่ทันได้ขึ้นเลยสวยแล้วสวยอ่ะ
ตัวนี้ก็สวยแล้วเห็นไหม นี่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  โอเคไปไป
ไปเลยค่ะตามไป
มานี่ไงนี่ไงเขากำลังโกรธ
นี่ค่ะ หันมาฝั่งนี้ให้เห็นหน่อย
bye bye หน่อยโบกมือกำลังจะไปกินข้าวกันนะครับ นี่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  ไป นี่อันนี้ก็สวยแล้วนะเนี่ยสวยแล้ว จะต้องผ่านเครื่องนี้ด้วย รับรองว่าดังแอดแน่นอนนะครับแน่นอนเลย
ไปกันเลยค่ะ
อ้าวไป
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะของพวกเราบอกเลยสูงมากๆกับบุฟเฟ่ต์นานาชาติเดี๋ยวไปดูกัน
ขึ้นสูงเชียว โอเคครับ บรรยากาศในลิฟต์
เราก็มาแขวนเพราะว่าคนอื่นใส่ไม่ได้
แป๊บเดียวชั้น 22 แล้วเราจะไปชั้น 52 ครับ
ผู้จัดการเลย จัดการ
ถึงแล้วครับถึงแล้วชั้น 52 โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอาหารอะไรทานกันบ้างครับตอนนี้เราอยู่บน tower ชั้น 52 นะครับแล้วก็ลายอาหารจะเป็นลายแบบบุฟเฟ่ แบบจัดเต็ม จัดเต็มอาหารนะไม่มีเบียร์ครับเบียร์ต้องซื้อเอา โอ้โหกินไม่ถูกเลยเยอะแยะมากมายคือบนนี้เนี่ยนะครับก็จะรวมๆกัน ลูกค้าที่เข้ามาพักก็จะมีต่างชาติเยอะแยะเลยรวมถึงคณะทัวร์หรือว่าผู้ที่มาร่วมสัมมนากับเราก็หลายๆคนเลยครับตอนนี้กำลังตักอาหารทานกันเลยเยอะแยะเลยครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าลายอาหารแต่ละลายนะอาหารแต่ละจุดแต่ละจุดน่าทานยังไงบ้างครับ
Oh yeah right, we're living life, we're living life. City lights, city lights, 끝없이 올라가 tonight, let it shine. Oh yeah right, we're going up higher tonight. 전화해줘 yeah I'm on my way. Hold tight, we'll dance all day. Where the city shines so bright, no need under neon lights. Oh, oh, 같이 놀자, let's just have some fun. Oh, oh, 미루지 마라, don't wait for anyone. 지금 이 순간에 live it up tonight. All we got is the city lights. City lights, city lights. 도시의 불빛 아래서 dance all night. Oh yeah, right. We're living life, we're living life. City lights, city lights. 끝없이 올라가 tonight. Let it shine. Oh yeah, right. We're going up higher tonight. Want to move tonight.
น้องแมรี่ปิดฉากด้วยข้าวนะฮะหลังจากทานอาหาร
Oh yeah, right. We're living life.
ว่างไปเยอะ <laughs>
City lights, city lights. 끝없이 올라가 tonight. Let it shine. Oh yeah, right. We're going up higher tonight. 전화해줘, yeah, I'm on my way. Hold tight, we'll dance all day. Where the city shines so bright. No need under neon lights. Oh, oh, 같이 놀자. Let's just have some fun. Oh, oh, 미루지 마라. Don't wait for anyone. 지금 이 순간에 live it up tonight. All we got is the city lights. City lights, city lights. 도시의 불빛 아래서 dance all night. Oh yeah, right. We're living life, we're living life. City lights, city lights. 끝없이 올라가 tonight. Let it shine. Oh yeah, right. We're going up higher tonight. Want to move to City lights, city lights. 도시의 불빛 아래서 dance all night. Oh yeah, right. We're living life, we're living life. City lights, city lights. 끝없이 올라가 tonight. Let it shine. Oh yeah, right. We're going up higher tonight. 전화해줘, yeah, I'm on my way.
นี่กำลังตัก อาหารเลยน้องแมรี่นะครับ
Hold tight, we'll dance all day. Where the city shines so bright.
หมดไปแล้วครับมาเก็บจานไปแล้ว ทำลายหลักฐานไปแล้วสองคนพี่ดีครับ
Live it up tonight.
เราได้ถ่ายรีวิวอาหารเป็นที่เรียบร้อยนะครับทั้งของหวานของคาวทั้งอาหารแบบสไตล์บุฟเฟ่หรือจะเป็นสลัดผักหรือจะเป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับมีเยอะแยะเลยครับ เวลาที่เรานั่งกินอาหาร นะครับโซนที่เราตักอาหารแล้วเนี่ยเราจะมานั่งกินที่โต๊ะบริเวณ รอบนอกตรงนี้ซึ่ง โต๊ะตรงนี้เนี่ยจะมีรางหมุนครับเห็นไหม จะมีรางหมุน ถ้าเรานั่งอยู่ฝั่งนี้ มันจะหมุนไปเรื่อยๆครับมันจะหมุนไปเรื่อยๆมันจะหมุนไปเรื่อยๆเลย เรานั่งไปสักพักเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันอยู่ไกลจุดอาหาร ไปเรื่อยๆเลย พอเริ่มอิ่มก็เริ่มนิ่ง เริ่มนิ่ง สถานการณ์เริ่มที่จะสงบกว่าเก่า <laughs> เมื่อกี้บอกเลยไม่มีใครคุยกันเลยครับ
มุมนี้แน่น
แน่นดูเมื่อกี้บอกงดของหวานนะไอติมไปแล้วสองอุ้ย1 1 1 1 1 1นะครับโอเค ไปดู เพื่อนๆเราต่อ จากไฟสตาร์ครับ ตอนนี้
รอกินเกลี้ยง
เริ่มที่จะพูดคุยกันได้บ้างแล้ว เมื่อสักครู่นี้ไม่คุยกันเลย ต่างคนต่างกินต่างคนต่างตักนะครับ
อร่อยมาก
ฮะ
ไอศครีมค่ะอร่อยมากเลย
ไอศครีม
เป็นอะไรอ่ะช็อกโกแลตกับวานิลา
กินไอศครีมยังไงให้เซ็กซี่ที่สุดครับ
ต่อด้วย
<laughs> นี่
ต่อด้วย ดูด้วย mixed fruit ผลไม้รวม
<laughs>
ตอนนี้คิดถึงคนทางบ้านนะ รู้ว่ากำลังน้ำลายไหล
ใครอะ
ต้องต่อด้วยโฟนนี้ค่ะ
ใครอะคนนี้หรือเปล่า
อัพ สิงสิงโตแก่งกระจาน
ให้น้องถ่ายด้วยว่า
นี่ นี่โอเคส่วนคนนี้ก็ไม่รู้จะอิ่ม <laughs> มาคิดแต่ผลไม้นะ เอาแต่ผลไม้วางไว้ นู่นหอยเต็มเลยน่ะ
หอยค่ะ
หอยเต็มเลย
หอยใหญ่ด้วยนะคะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเรากำลังจะไปข้างล่างนะครับตอนนี้ข้างบนเสร็จแล้วข้างบนเสร็จแล้วอิ่มละอิ่มหมีพีมันกันทุกคนนะครับเป็นไงอร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะอร่อยมาก
อาหารอร่อยไหม น้องหนิงเคยขึ้นมาทานอาหารบนนี้หรือยัง
ยังเลยค่ะ ครั้งแรกเลย
นี่เป็นครั้งแรกใช่ไหม
ใช่
คุณนกเคยขึ้นมาไหม ไม่เคย
เคยค่ะ
แม้ต้องเสียงหวานนั้นไม่เคย <laughs> นะครับนี่แหละครับถ้าหากว่าเราไม่ได้ทำแล้วหมอเนาะเราก็ไม่มีโอกาสได้มา
ใช่
หรืออาจจะมีโอกาสแต่ว่าอาจจะมีโอกาสได้ยากมากเลยนะครับวันนี้
ใช่ค่ะ
ความสุขมาก่อนความสำเร็จอย่างที่ MD ว่าจริงๆครับ
ใช่ ความสุขมาก่อนความสำเร็จเสมอ
ใครเห็นคลิปนี้อยากจะร่วมโปรเจกต์ก็ติดต่อกันมาได้เลยนะครับไป
ยินดีต้อนรับค่ะ
เดี๋ยวเราไปต่อครับ เรากินข้าวที่ชั้น 52 เสร็จแล้ว ขึ้นลิฟต์มาชมบรรยากาศนะรอบๆพัทยาในยามค่ำคืนที่ชั้น 56 ครับ ลิฟต์มันมาได้แค่ชั้น 55 แล้วเราก็ขึ้นมาอีกหนึ่งชั้นครับไม่เหนื่อยเลยทีเดียว <sighs> ไปชมบรรยากาศกันครับ ดูพี่ปูเห็นไหมพี่ปูเต้นเห็นไหม
พี่ปูเราเมาหรือเปล่าเนี่ยอย่างนั้น
นี่แหละครับพัทยายามค่ำคืนครับ อันนี้เราถ่ายจาก พัทยาปาร์คทาวเวอร์นะครับ ชั้นที่ 56 เลยครับ โอ้สวยงามสวยงาม ด้านนู้นจะเป็นทะเลครับ นะ ด้านหลังของผมนะครับจะเป็นวิวพัทยายามค่ำคืนสวยงามมากนะครับสวยงามมากเลย นะ สูงมากๆครับ โอ้โหแล้วก็มีแบบมีมุมกระเช้ามีกระเช้าให้เล่นด้วยแต่ว่าบอกเลยว่า คนสิงห์ไม่กล้านะฮะ ขึ้นได้ครั้งละ2คนน้ำหนักเฉลี่ยรวมแล้วไม่เกิน100กิโลกรัมครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน
พัทยาปาร์ค
ทาวเวอร์
อ้าว
ชั้นที่56
ใช่ค่ะ เป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดของพัทยา
เห็นไหมเห็นรอบเลย
ใช
จ่ริงๆมันรอบ360องศาเลยนะ
ใช่
แต่ด้านนู้นข้างหลังผมตรงนี้จะเป็นทะเลละแต่ด้านนี้เข้ามาก็จะเป็นฝั่ง
ใช่ เมืองพัทยาค่ะ
พัทยา ลงมาแล้ว ทางขวาทางขวาทางขวา อ้าว แล้วทางไหนทางนี้เหรอทางนี้ใช่ไหม เราลงแล้วเข้าไม่ได้เลยใช่ไหม มาถ่ายรูปไปแล้ว ลงมาก็มาเก็บภาพความประทับใจด้านล่างกันต่อ นี่
อันนี้เราไปเมื่อกี้เราไปทานอาหารมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ดอกไม้สวยหรือจะสู้สาวงาม
ตอนนี้ก็มาชมวิวนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ
ไม่เห็นต้องมีเลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ดอกไม้สวยหรือจะสู้สาวงามใช่ไหม ใช่ไหม รู้สึกแก๊งนี้จะ ไปจับฝรั่งคืนนี้นะเนี่ย
ฝรั่งหนีหมดเลย จะได้ลาว ฝรั่งสเปคใครเอ่ย
เอานะนิ่งๆนะนิ่งๆนะ1 2 3โอเค